Football History คลิปนี้ขอเสนอไรอัน กราเฟนแบร์กตัวแบกแดนกลางลิเวอร์พูลยุคใหม่ไหวพริบดี ทักษะแดนกลางเต็มเปี่ยม มีเทคนิคการเลี้ยงบอลพลิกบอล ความคล่องตัวสูง เคลื่อนที่ได้อย่างชาญฉลาด มีชั้นเชิงในการไปกับลูกฟุตบอล ทั้งดุดันในเกมรุกเกมรับ เขาได้รับฉายาว่าเป็นนักบิดร่างกาย ไรอัน จิโร่ กราเฟนแบร์กเกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันสอง ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ในครอบครัวชนชั้นกลาง มีเชื้อสายสุรินาม ตามภาษาชาวดัตช์ผิวสีทั่วไปในประเทศ เขาเป็นน้องเล็กสุดจากพี่น้องสองคนครับ ที่เดินนำหน้าไรอันเป็นนักฟุตบอลไปก่อนเหมือนกัน ทั้งมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นถึงอดีตนักฟุตบอลทั้งคู่ครับ เรียกได้ว่ามีฟุตบอลอยู่ในสายเลือดกันทุกคนเลยก็ว่าได้ไรอัน กราเฟนแบร์กเติบโตขึ้นมาในเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ที่มีสนามโยฮันคอยอารีนาเป็นจุดศูนย์รวมและแรงบันดาลใจให้เด็กทุกๆคน มันจึงไม่แปลกครับที่ฟุตบอลจะไม่ใช่แค่กิจกรรมยามว่างเท่านั้น แต่นั่นมันเป็นส่วนหนึ่งอันล้ำค่าในชีวิตวัยเด็กและมรดกทางครอบครัวของเขา ครอบครัวที่มีฟุตบอลอยู่ในชีวิตประจำวันที่ขาดไม่ได้ นั่นเลยกลายเป็นความฝันของลูกๆทั้งสองคนไปโดยปริยายครับไรอันเล่นฟุตบอลตั้งแต่จำความได้ครับ โดยเริ่มเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลตอนอายุได้ แปด ขวบกับสโมสรซีเบอร์เกียทีมในท้องถิ่น ก่อนจะเริ่มสนใจและจริงจังมากขึ้น เริ่มมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ จนผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนครับ ไรอันก็เดินตามรอยพี่ชายของเขา ในการเข้าไปสู่อะคาเดมี่ของอาแจกอัมสเตอร์ดัม เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากๆครับ มีเทคนิคชั้นเชิงเหลือรับประทานตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการรวดเร็วที่สุดคนหนึ่งของอะคาเดมี่จนแซงหน้าพี่ชายของเขาที่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ โดยไรอันทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับ ก้าวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น เขาโดดเด่นจนได้รับรางวัลอับเดลฮักนูริโทฟี่อีกด้วย ซึ่งรางวัลนี้ครับคือรางวัลที่มีไว้เชิดชู เด็กที่มีพรสวรรค์อนาคตไกลที่สุดของอะคาเดมี่อาแจก แล้วจากการที่ได้รับรางวัลนี้ครับไรอัน กราเฟนแบร์กก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตครั้งแรกของเขา เมื่อเขาได้รับการเซ็นสัญญาอาชีพนักฟุตบอลฉบับแรกนั่นเองครับ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างมากในครอบครัวซึ่งการเติบโตในวงการฟุตบอลของกราเฟนแบร์กเขาได้รับฉายาว่าเป็นปอป็อกบาช่วงพีคคนใหม่ ทั้งยังสร้างชื่อด้วยการพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ยูโร ยู สิบเจ็ด เมื่อปี สองพันสิบแปด ได้อีกด้วยครับ หลังกลับมาที่สโมสรไม่นาน เขาก็ถูกส่งลงสนามในเดือนกันยายนปีเดียวกันนั้น และเป็นการประเดิมสนามด้วยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เอเรดิวิซีด้วยวัย สิบหก ปี หนึ่งร้อยสามสิบ วัน ในเกมที่แพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟนไป ศูนย์สาม นอกจากนี้ครับเขายังสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะผู้ทำประตูได้ด้วยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อันทรงเกียรติของสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมได้อีกด้วย โดยผลงานชุดเยาวชนทั้งหมดครับตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด เขาลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ทำได้ สิบเอ็ด ประตู สอง แอสซิสต์ และขึ้นมา ยู สิบเก้า เขาทำได้ สอง ประตู สาม แอสซิสต์จาก สิบสาม เกม และเล่นแบกรุ่นมาตลอดจนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด เขาลงสนามไป สี่สิบสี่ นัด ทำได้ แปด ประตู สิบสาม แอสซิสต์ ก่อนที่กราเฟนแบร์กจะก้าวขึ้นมากลายเป็นกองกลางตัวหลักของสโมสรโดยใช้เวลาไม่นานครับ ภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮาก เขาเป็นคนแบกแดนกลางในยุคนั้นที่ขาดไม่ได้แม้แต่เกมเดียว สามฤดูกาลที่เขาขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ กราเฟนแบร์กลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม นัด ทำได้ สิบสอง ประตู สิบสาม แอสซิสต์ มีส่วนช่วยอาแจกคว้าแชมป์ลีก สาม สมัย และบอลถ้วยอีก สอง สมัย ฟอร์มของเขามันพุ่งขึ้นเรื่อยๆครับ จนได้รับการเรียกไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนปี สอง พันยี่สิบ ซึ่งในระดับทีมชาติเขาติดมาแล้วแทบทุกรุ่นครับ แล้วมันก็ไม่แปลกที่กราเฟนแบร์กจะกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในยุโรป และยังถูกคาดหวังว่าจะเป็นกองกลางตัวเทพแห่งยุคใหม่ จนการตัดสินใจย้ายไปเข้าสู่อ้อมอกของบาเยิร์นมิวนิกครับ การเข้ามายังถิ่นอาริอันอารีนาด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านยูโร กราเฟนแบร์กเข้ามาในฐานะตัวสำรองแบบชัดเจนครับ และรอโอกาสสอดแทรกขึ้นมาเพื่อเป็นอนาคตเท่านั้น ภายใต้ร่มเงาของโยชัวคิมมิชและเลออนโกเลตกาที่ก็บอกได้เลยครับว่าตอนนั้นไม่น่ามีใครที่จะสอดแทรกสองคนนี้ขึ้นมาได้ง่ายๆ โดยที่กราเฟนแบร์กครับเขาลงสนามในลีกไปแค่ ยี่สิบสี่ เกมหนำซ้ำยังมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ สอง เกมเท่านั้น โดยที่เขาลงเล่นไปเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า นาที แบ่งออกเป็นตำแหน่งที่ลงเล่นบ่อยสุด คือกองกลางตัวรับซะส่วนใหญ่ครับที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถิติต่างๆของเขาต่อเกม สร้างสรรค์โอกาส หนึ่งจุดสาม ครั้ง โอกาสยิง หนึ่งจุดแปด ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ สองจุดสอง ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ ศูนย์จุดหก ครั้ง แย่งบอลกลับมาครองได้ เก้าจุดสอง ครั้ง มีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับ ถือเป็นสถิติที่ดูดีเลยทีเดียวครับ กับโอกาสและเวลาในการลงสนามแค่นั้น แม้ว่าจะมีสถิติที่ค่อนข้างดูดี แต่ถ้ามองในแง่รูปธรรม เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นในสนามมากนัก สามสิบสี่ นัดในถิ่นอาริอันอารีนาเขาทำได้แค่ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์จนมีข่าวว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากสโมสร เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากกว่า แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ พอเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขาก็ไม่ได้รับการการันตีจากผู้จัดการทีมที่มีชื่อว่าโทมัส ทูเคิล กราเฟนแบร์กเลยสบโอกาสมองหาการย้ายทีมอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่กำลังเปลี่ยนถ่ายสายเลือดแดนกลางยุคใหม่ในฤดูกาลที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ครับทัพหงแดงได้กองกลางมาก่อนแล้ว สาม คน ได้แก่แม็กอลิสเตอร์ โซโบสไลและเอนโด ซึ่งเอาเข้าจริงดูเหมือนจะเพียงพอครับ แต่ถ้าเทียบกับนักเตะขาออกมันก็เยอะพอๆกันในแผงมิดฟิลด์จนเข้าสู่ช่วงท้ายๆของตลาดก่อนจะเปิดซีซั่นลิเวอร์พูลกลับมาสนใจกราเฟนแบร์กอีกครั้ง หลังจากตอนแรกบาเยิร์นยืนยันว่ายังไงก็จะไม่ปล่อย แต่จนแล้วจนรอดมันก็มีมูลขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพราะทางบาเยิร์นได้ติดต่อขอซื้อตัวเจ้าปาลินญาจากฟูแล่มกราเฟนแบร์กเลยเข้าใกล้ลิเวอร์พูลแบบสุดๆ ทั้งบรรลุข้อตกลงกันแล้ว มาตรวจร่างกายกันแล้ว ทางปาลินญาก็ไปตรวจร่างกายที่บาเยิร์นเองด้วย แต่ทางฟูแล่มครับไม่สามารถหาตัวแทนปาลินญาได้ มันเลยกลายเป็นว่าดีลล่มไปในที่สุด ทีนี้ความว้าวุ่นเลยกลับมาที่กราเฟนแบร์กกับลิเวอร์พูลครับ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังพวกเขาเซ็นสัญญากันแล้วเรียบร้อย ดีลของปาลินญาที่ล่มไปไม่ได้ส่งผลอะไรกับดีลกราเฟนแบร์กทั้งนั้น ทั้งโรมาโน่ก็ออกมายืนยันครับว่าเหลือแค่รอการประกาศเปิดตัวเท่านั้น ค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร ภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปนี่คือนักเตะที่กุนซือผู้นี้อยากได้เหลือเกินครับ กราเฟนแบร์กเล่นได้ทั้งเกมรุกเกมรับ เขามีเทคนิคชั้นเชิงยอดเยี่ยม เลี้ยงบอลพาบอลขึ้นหน้าได้อย่างคล่องแคล่ว เขาไม่กลัวที่จะพาบอลขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลครับ เขาลงสนามในลีกไป ยี่สิบหก นัด แบ่งเป็นตัวจริง สิบสอง นัด ตัวสำรอง สิบสี่ นัด มีการจ่ายบอลทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ สี่สิบหก หกเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวล เจ็ดสิบสี่ ครั้ง จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งถ้าดูจากสถิติแล้ว ถือว่าเขาก็ค่อยๆเริ่มปรับตัวได้ในพรีเมียร์ลีกจนเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นี้ครับ การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล การเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือผู้มีบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกันกับกราเฟนแบร์ก เขาคุ้นเคยและรู้จักสไตล์การเล่นของกราเฟนแบร์กเป็นอย่างดี จากการที่น่าจะได้เห็นกันมาบ้าง สมัยที่ยังทำงานอยู่ในลีกดัตช์ทั้งคู่ และมันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงครับ แน่นอนเมื่อการเข้ามาของโค้ชใหม่ที่มาพร้อมโอกาสของทุกคนในทีม ให้สามารถได้มีโอกาสเฉิดฉายในสนาม แล้วยิ่งเทคนิคและสไตล์การเล่นกับบอล การพาบอลขึ้นไปข้างหน้าของเขา มันเข้ากับแผนของสล็อตเหลือเกินครับ ทั้งแผนของอาร์เนอร์สล็อตที่มักจะใช้มิดฟิลด์แบบ double pivot ทำเกม มันน่าจะดึงศักยภาพของกราเฟนแบร์กขึ้นมาได้อย่างแน่นอน แล้วพอเข้าสู่ฤดูกาลนี้ครับ เกมเปิดซีซั่นที่เจอกับอิปสวิชกราเฟนแบร์กลงสนามเป็นตัวจริงทันทีครับ เขามีส่วนร่วมกับเกมและโดดเด่นอย่างมาก ภายใต้แท็กติกของสล็อตที่ชอบใช้ผู้เล่นที่มีเทคนิคทะลุทะลวง นอกจากเล่นเกมรับได้แล้ว ยังต้องมีการขึ้นเกมด้วยความสามารถของตัวเอง มากกว่าผู้เล่นที่มีดีจากการปะทะแย่งบอลในลักษณะแบบเอนโดที่คอยดักบอลคอยปะทะแล้วทำได้แค่ฝากบอลให้เพื่อนขึ้นไปเท่านั้น โดยฤดูกาลนี้ครับกราเฟนแบร์กน่าจะได้รับโอกาสลงสนาม และมีส่วนช่วยลิเวอร์พูลมากขึ้น หรืออาจจะกลายเป็นตัวแบกในแดนกลางของเครื่องจักรสีแดงเพลิงยุคใหม่ ยุคอาร์เนอร์สล็อตนี้เลยก็ว่าได้ครับ และนี่คือเรื่องราวของไรอันกราเฟนแบร์กตัวแบกแดนกลางลิเวอร์พูลยุคใหม่